สวัสดีครับ FC ทุกท่าน โอ้โห เอกกี้ ซียู ได้คนงานมาเพิ่มอีกแล้วหนึ่งคนนะฮะ ตอนนี้ผมก็จะขุด ร่องทำท่อประปาเนาะนะ ซึ่งบูบูมาจากโรงเรียน ก็มาช่วยขุดได้เยอะเดี๋ยว FC อ้าวสวัสดีครับ FC ด้วย
สวัสดีครับ
ไป มา เดี๋ยวพ่อช่วย นี่ก็จะเป็นการ ลงมือกัน ปึ๊บโอ้โห แจม เย็นนี้เดี๋ยวเลี้ยงเฟรนช์ฟรายเลย
โอ้
ฮะ
ไม่เชื่อ
เอาจริง เดี๋ยวพ่อเอาปีแอคขุดให้นะ แล้วบูก็ควัดนะ รู้จักคำว่าควัดไหม
ก็บอกที่หมาฟาดดิน
นั่นแหละ แค่นี้พอแล้วลูก เนี่ยตรงนี้นี่ ให้มันพ้นท่อ
เฉย แล้วลึกไหม
ไม่ลึกหรอกพ้นท่อแล้วก็พอแล้ว ต้องขุดลึกหรอก เราเหนื่อย มา เดี๋ยว พ่อเบิก
เริ่มเอียงแล้วเหมือนกัน
พ่อเบิกให้แล้วบูก็ควัดขึ้น นี่ เห็นไหม จัดปีแอกลงไปปุ๊บ
นี่มันคือกระเด็นเสือคอเข่า
เอากระเด็นเนาะ พ่อขุดแรงเนาะเห็นไหม ควัด เห็นไหม โอ้โหอันนี้ทะลุเลย เป็นรูเว้ย เฮ้ยหลุมอะไร หลุมอะไร เฮ้ย สมบัติ หลุมปวก
จะมาเจอปวกอยู่อีก
เดี๋ยว ปวกก็จะกินท่อเรา
อยากฆ่าแมลง
มาโค้งเข้าไปทางนู้นก่อน แป๊บเดียวจะถึงแล้วเห็นไหมเนี่ย ไม่ต้องขุดลึกหรอก แค่เขี่ยดิน แต่งนิดหน่อย เออ นั่นแหละ
ปกติจะน้ำ
ฮะ
ดินอ่อน
มา
ปัดดิน
ขยายเพิ่มอีก นั่นแหละ นั่นแหละ ได้ไหม ดู ลบ เบิ้ง นี่ นี่ เอาควัดนี่ แบบนี้แหละที่พ่อขุด ท่อตรงนั้นอะข้ามทาง พ่อขุดอย่างนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ฮะง่ายไหม นั่นเห็นไหม มาลบมาทีนี้พ่อขุดอีก
แต่ให้มันเอียงอะท่อมันจะเอียงตาม
ได้ไม่เป็นไรท่อมัน โค้งได้อยู่ เราก็จะโค้งเยอะสิ เอาออกฝั่งโน้นนะลูก นี่มา ย้ายมาอีก ย้ายมาเรื่อยๆนั่นแหละมาควัดมานี่ เหนื่อยอยู่เนาะ เหนื่อยไหม
อือหือ
<laughs>
พองฟ้า เราก็ยัง
เฮ้ยเดี๋ยว เหนื่อยแล้วนี่ใกล้สุดละ
พอดูแผลดิพ่อ เต็มตีนเลย
ใส่ยามั้งไหมนะ
อือฮึไอตัวนี้ก็เริ่มจะหายแล้วนี่ รูมันเริ่มเล็กลงแล้วมันใกล้จะหายแล้ว อ๋อดินเหนียวเหรอ
ดินเหนียวอ่ะ
อือฮึดินเหนียว ดูดิดินเหนียว
ใกล้จะถึงทางเลี้ยวแล้ว
แล้วเราต่อท่อไปทางไหนนะ
ไปข้างหลังนู่นไง
ทางไหนซ้ายหรือขวา
นี่ฝั่งนี้
ขวา
ตรงนี้เน้นๆหน่อยเพราะว่า เดี๋ยวรถเกี่ยวมันจะเหยียบ มาดูพ่อเสาะก่อน โอ้ย ไกลอยู่ เลี้ยวแล้วทีนี้ เป็นทางเลี้ยวแล้วมั้ง เห็นไง ตรงนั้นโค้งๆแต่งให้ตรงๆหน่อย
ไหน
นั่นนะ เห็นนะ มา
เนี่ยพ่อ
เลี้ยว
เนี่ย
ตรงนู้น
ตรงนี้ ตรงพอยังพ่อ ครับพ่อ
ดูเอา ตรงหรือเปล่า ถ้าว่าได้ก็ได้ เสร็จแล้วเนี่ย ฝั่งนี้ลงนิดหน่อย
โอ้ย
นี่ยังเหนือพัก
เข้าปาก
ติน <laughs> ตินกระเด็นเหรอ นี่
แล้วพ่อจะเจาะรูตรงไหนพ่อ เจาะตรงไหน
เจาะข้างหลัง
นี่เหรอ
ใช่ ใช่ฝั่งนู้นฝั่งข้างหลัง โอเค การขุดก็ เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้ว FC นะฮะเดี๋ยว ขอพักคลิป ไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เคลียร์